เดี๋ยวนี้สิมาเลือก เลือกหน่วยไปดองครับ เพราะว่ามันสิมีพวกหนอนเจาะนำนะเนี่ย หน่วยบ่งามก็มีบ่เอาอันนี้บ่เอานะสิเอาแบบแต่หน่วยงามๆดองครับดองนะรอติดตามครับดองง่ายๆ สูตรง่ายๆบ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ ได้บ่หลาย มันหนอนลงหลายบ่ค่อยงามปานใดได้ประมาณนี้นะได้บ่หลายได้บ่หลาย บาดที่นี่นี่น้ำกระเทียมดองนะครับเอาสิใส่น้ำกระเทียมดองลงไป นี่ใส่จนมันท่วมหมดละมีทรงมีสูตรอีหยังดอกง่ายๆโอ้ขวดเดียวซื้อมาสองขวดใส่ขวดเดียวก็ท่วมแล้วนะครับ ผู้ใดสิใส่เกลือเพิ่มก็ได้บ่ใส่เพิ่มก็ได้นะครับ ใส่เกลือไปนิดนึงอ่ะนิดนึงนิดนึงประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยมันทำไมไม่ต้องไปเฮ็ดอีหยังให้มันยุ่งยากนะส่ำนี้ละประมาณนี้สามมื้อมาเปิดเบิ่งสามมื้อน่าสิกินได้แล้วนะครับ ปิดฝาเก็บอุณหภูมิปกตินะครับนะนี่เรียบร้อยครับผม อีกสามมื้อมาลองติดรอติดตามกันครับ ว่าผลลัพธ์มันสิออกมาเป็นจั่งใด